เอ้ย ย่างดีๆ เด้อตีเอ้ย ล้มลงละแย่เด้เฮานี่ นึ่งปลาจ้ะพี่น้อง นึ่งปลาสุกแล้ว <laughs> ครัว เออ ปลาหยังแน่ตี มึงได้ปลาหยังแน่มื้อนี้
ปลากา ปลากากับปลาขาวไทย
ปลากากับปลาขาวอีไทย
บ่ใหญ่ดอก
เอาปลากา ปลากากับปลาขาวไทย ปลาขาวไทยซุมื้อนี้หาตัวใหญ่บ่ได้ ผัก เออ นี่
ขอจานจักใบนะยาย จานมากัน
มึงสิแบ่งปลานี่มันบ่
เออ เอาปลาออก
เอาผักออก นึ่งปลา ปลาหนองละหานบ้านเฮานี่แหละจ้ะพี่น้อง บ้านข่อยเนาะพี่น้องเนาะ เออ อันนั้นเห็ดติ
นี่ล่ะ ตัวซ้ำนี่ล่ะ บ่ใหญ่กว่านี้ดอก
เออ นั่นล่ะ ปลา ปลาขาวอี เออ ปลากาตัวนี้ตัวใหญ่คักเด้เนี่ย
ตัวนี้ล่ะ
นี่ไอ้จิตเอามาให้ ขอบคุณหลายๆ เด้อจิตเด้อ เงินก็บ่เอา ลูกหลานก็ได้เอามาให้กิน
เอ้า ก็บ่เอาเงินติ
บ่
ดีแท้
ก็ดีด้วยค่ะพุ่น ไปบัดนี้ กูสิถืออันหนึ่ง มึงถือสองอัน จังค่อยมาเมี้ยนถิ่มใส่หวดได้หั่นล่ะ หิว อีแม่สิหิว ไปแล้วเบิ่งปลากาใหญ่พี่น้อง ปลากาใหญ่เนี่ยมันคือกันกับเนื้อ เนื้อมันสิแซ่บที่สุดเลยเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดน้ำยาขนมเฮ็ดหยังนี่แฮงแซ่บจ้ะพี่น้อง ปลาก้างมันก็สิมีอยู่ แต่ว่ามันถือสิบ่หลายปานปลาขาว พุ่น มายายพรมา มาถือ พุ่น พุ่น <laughs> อ่ะ หาแม่กินข้าว
กินถ้วยนี่แล้วเจ้านี่ เอา
เออ นี่ปลากาตัวใหญ่ อันนี้ปลาขาว ยื้อเอา มึงคือบ่แบ่งตัวนั้นมาใส่ตัวนี้ตัวหนึ่ง เออมา พูดอะตำแจ่ว
ย่านตักให้แล้ว
ตำแจ่วแบบอันนั้น นี่ปลาแดกบอง ปลาแดกบองแม่ดองส่งมาให้ได้เนี่ย แม่ดองป้อยข่อย แม่ดองปอมๆ เออ นั่นล่ะ อันนี้แจ่ว แจ่วฟ้าผ่าเนาะพี่น้อง เพิ่นเอิ้นแจ่วปลาแดกตอนฟ้าผ่า
อันนี้ตักเอา มันฮ้อน
กิน กิน เออ กินเลยแม่ บัดนี้แม่บ่ต้องนั่งค่ะ กินเลย อ่ะ ตักใส่จาน ใส่จานมันจะค่อยนั่นง่าย
เอา ใส่เศษ ใส่ไอ้ตักลงไปแคะ
มากิน กินบัดนี้ ยายพรก็นั่งกินเลย พุ่น ตัวนั้นตัวใหญ่ ปลากาตัวใหญ่ นึ่งปลากาจ้ะพี่น้อง อันนี้มันอันปลาขาวไทย
ยำบ่แหลก
เอาปลาแดกเข้าไป
เห็ดจะไปกินเด้อเจ้า ยำบ่ขาด
จะไปกินเด้อเห็ดน่ะ
ยำติดคอ
อันนี้เห็ดเข็มทองจ้ะ กินกะหล่ำนั่นน่ะ นึ่งเปื่อย นึ่งบักโดน โอ้ แจ่วปลาแดก
บวบอยู่ บวบก็มีเด้นี่
เออ ตักขึ้นมา ตักเอาไปใส่จานให้แล้ว มันจะได้บ่ฮ้อน
ยาก เออ
ไปเรียบร้อยแล้ว นั่นละ
นั่นละ
นี่เนาะ
ไปกิน กิน กินเลย ปลาแดก
ข้าวน้อยก็มีได้ยายพร บ่ มันฮ้อน เอา นี่ล่ะ เอา เนี่ย บ่เป็นหยัง กินนะข้าวเดียว
ฮ้อนเย็นซ่าเด้ แม่
เอานั่นลงไปพุ่นให้เราตะจกก็ยังเหนือยายพร เออ แล้วยกขึ้น
ผู้เฒ่าก็กินปลานี่แหละจ้ะ
เต็มๆ นั่งดีๆ บ่เอาถืกดอก ว่าคือก็บ่ว่านะ
มา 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 กินข้าวบัดนี้
กิน กิน
อีตีข้าวทั้งนั้นเด้อตีเด้อ มาจ้ะพี่น้อง มากินนำกันจ้ะบัดนี้
มา
กินข้าวนำกัน
กินข้าว
เออ ขึ้นแขนเสื้อจักหน่อย อ้าว สิได้วีถิ่มพุ้นละเสื้อนี่
บ่หนาวเนาะ
อันนี้ปลาแดก ปลาแดกบองแม่ดองข่อย แซ่บหอมแมงดา มาแต่อุดรธานี ร่ำรวยขึ้นกว่าเก่าเด้อแม่ดองเด้อ เรารวยอยู่แล้ว อันนี้มันแจ่วฟ้าผ่า
เอาคุย
ก็คุยอันเม็ดกระเทียมนำ
เป็นไงปลา รสชาติ
ว่าทันซิม
แม่ เป็นไงปลา เค็มบ่แม่
กินข้าวเด้อจ้า สั่ง ครับ มา มา มา
เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ ก็ต้องมีพักผ่อนหน่อยเนาะ
เราขึ้นหลังคาลงหนักเลย เอ้า
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย หอมแมงดาทอดเลย